เจริญสุขเจริญพร มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง พญานาคใหญ่ พระประธานที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เพิ่นเฮ็ดไว้ ที่จริงก็เป็นฐานพระพุทธรูปเพิ่นเฮ็ดหล่อหลอมพระพุทธรูปขึ้นแล้ว ก็เลยมาตั้ง พญานาคใส่ ถือว่าเป็นภาพสวยดี เกือบเกือบสามล้านว่าซั่นว่า รวมเบ็ดเสร็จเบิดแล้วที่ไปเฮ็ดเป็นถ้ำ ก็ถือว่ามันทำได้สวยดีครับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เลยมาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ให้ให้เบิ่งทีนึงนั่นละ เลยมาย้ำเบิ่งอีก พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นเฮ็ดเป็นถ้ำ ถือว่าสวยงาม สวยงาม แบบได้สวยดี เพิ่นมาพระประธานองค์นี้กับพญานาค เกิดจากโชคลาภ วาสนาบารมี สองโตสามโตเพิ่นว่าซั่นเลย ลูกศิษย์ลูกหามาน ก็เลยมาเฮ็ดมาสร้างให้ ว่าวาสนาเพิ่นคือดีแท้สินี่มันคือโชคดีแท้สินี่ เลยมาย้ำมาไทยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งอยู่วัดท่าเรือ เขตนี้อำเภอโซ่พิสัย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ เห็นแล้วก็งามเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ได้สัดได้ส่วนถือกับแสงแดด เหลืองอลามงามสีพญานาค เสียนนาค กับวิตาเสียนงามๆ นี่ก็แสดงเห็นศรัทธา ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำขึ้นได้สร้างขึ้นจูงศรัทธาหาศรัทธาเข้ามา ทำเฮ็ดทำสร้าง โอ้ยสะอ่อนศรัทธาเพิ่น เห็นแล้วก็เป็นตาซื่นสะอ่อน เลยมาชมมาเบิ่ง มาเที่ยว เข้ามาเบิ่งมาเห็น เฮ็ดจั่งใดสิมีโอกาสได้สร้างได้เฮ็ดคือเพิ่น ตั้งองค์พระประธานองค์พระปฏิมาองค์บักใหญ่ขึ้น เฮ็ดทางบันไดขึ้น เฮ็ดฐานนาคสองหัวรอบ พระประธาน เออก็สวยงาม ที่เพิ่นเฮ็ดได้สัดได้ส่วนเพิ่น สมบูรณ์ดี สมราคาสองล้านสามล้านอยู่ บารมีเพิ่นเฮ็ดได้ เป็นแต่สะอ่อนเนี่ยเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้างขึ้นโอ้ยมันงาม อ่าอยู่กลาง อ่า เดินวัด พอดีสวยงาม เขาสัตว์เขาส่วนดี เห็นแล้วก็ถือว่าอารามตา เอ่อ เกิดศรัทธา เป็นที่เคารพกราบไหว้ของปุถุชนของชุมชน เพิ่นรวมเพิ่นเฮ็ด ศรัทธาบารมีเพิ่นเกิด สร้างพระเจ้าศรีสุโธ สร้างองค์พระประธานไว้ ก็เป็นน่าภาคภูมิใจครับคุณพ่อคุณแม่ มามาเที่ยว มาเที่ยวก็เลยมาเห็นมาเบิ่ง ว่าทรงงามดีสวยดี ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง ถ่ายวิดีโอไว้ เบิ่งพระเศียร ของพญานาค เศียรขององค์พระประธาน สวยงามครับคุณพ่อคุณแม่ ว่าดี ที่จริงศาลาวัดหรือว่าหอระฆังเพิ่นเพิ่นก็เป็นวัดน้อยๆอยู่ดอกวัดกับวัดใหญ่เห็นกว้างนี่คุณพ่อคุณแม่ วัดบ่ใหญ่บ่กว้างปานใดดอก ศาลาสันยังเป็นศาลาเก่าอยู่ แต่เพิ่นมาสร้างตัวนี้น่ะจุดเด่น ให้คนมากราบมาไหว้คนมาเที่ยวมาเบิ่งมาชม ก็ถือว่าแปลกหูแปลกตา ถือว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งสินะ เป็นนาที่เคารพกราบไหว้ ผู้ใดผ่านไปไกลมาเห็นกราบไหว้สักการะบูชา ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม เห็นแล้ว มีบุญวาสนาก็อยากไปเฮ็ดไปทำคือเพิ่น บุญโตสิฮอดบ่วาสนาโตสิฮอดบ่ท่านละ สิได้เฮ็ดคือเพิ่นบ่ท่านละ <laughs> แล้วแต่โอกาสแล้วแต่วาสนาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ของมื้อนี้มันก็บ่แน่ บุญเฮามีบารมีเฮามีเฮาก็สิได้เฮ็ดได้ทำ เฮาก็สิได้สร้าง วาสนาเฮาบ่มีก็สิได้มาส้มเพิ่นซื่อ แสดงความยินดีนำเพิ่นปลาบปลื้มนำเพิ่น ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ ก็สิเข้าไปถ่ายใกล้ๆพุ่นแล้วมันแดดแสงแดดมันกินกล้องพุ่น มันย้อนสอน ก็เลยมาถ่ายอยู่ไกลๆให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเอา จากห้าหกนาที อันนี้วัดท่าเรือเด้อคุณพ่อคุณแม่วัดท่าเรือเขตอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ สิ่งสวยงาม หลายแหล่งท่องเที่ยวก็หลาย มาเห็นแล้วก็เลยมาถ่ายไว้เบิ่งไว้ บุญวาสนาบารมีก็สิเฮ็ดแบบนี้ ตั้งฐานพุทธรูปขึ้นแล้วเฮ็ดพญานาค เฮ็ดหลวงปู่สุทน เฮ็ดรูปเหมือนเพิ่น เสียกัน สิ่งสิ่งที่เคารพกราบไหว้ ของปุถุชน ได้มาถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะอ่ะอนุโมทนาสาธุ